ก็ช่วงนี้ก็จะมีเรื่องของงานบุญในหลายที่ทีเดียวที่เป็นงานประเพณีประจำปีนะครับ อย่างการขึ้นเขาคิชฌกูฏเพื่อกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็ช่วงนี้ก็เป็นฤดูในการท่องเที่ยวที่นั่นนะครับ และล่าสุดที่มีการเกิดอุบัติเหตุ รถรับส่งนักท่องเที่ยวทางขึ้นเขาคิชฌกูฏที่จังหวัดจันทบุรี ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตด้วยนั้นนะครับ วันนี้ครับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานก็ไปตรวจติดตามเรื่องของสถานการณ์ต่างๆ พร้อมกับกำชับนะครับให้ผู้ประกอบการมีการตรวจสภาพรถทุก เจ็ด วัน และมั่นใจนะครับว่าจะไม่เกิดอุบัติเหตุขึ้นอีกครับ
ก็เป็นภาพเมื่อวานนี้นะคะที่ทางบิ๊กโจ๊กเนี่ยลงพื้นที่ไปที่จังหวัดจันทบุรีนะคะ
ครับ ครับซึ่งพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็เดินทางมาประชุมร่วมกับสถานีตำรวจภูธรเขาคิชฌกูฏจังหวัดจันทบุรีครับวางแผนจัดการจราจรหลังเกิดเหตุรถโดยสารพลิกคว่ำในงานประเพณีนมัสการรอยพระพุทธบาทเขาคิชฌกูฏพระบาทพลวงประจำปีครับทำให้มีผู้โดยสารเสียชีวิตหนึ่งคนและบาดเจ็บเก้าคนเหตุเกิดเมื่อ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาความคืบหน้าของคดีนะครับทางบิ๊กโจ๊กเองนะครับก็ได้นำสำนวนมาตรวจสอบแล้วพบว่าทำได้เรียบร้อยดีพร้อมกำชับให้สภ.เขาคิชฌกูฏเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบอย่างเป็นธรรมส่วนการจัดการจราจรครับล่าสุดมีการติดตั้งเครื่อง จี พี เอส ประจำรถทุกคันและให้ตรวจสภาพรถทุก เจ็ด วันนะครับโดยจะทำเช่นนี้จนกว่าจะปิดฤดูกาลซึ่งแต่ละปีก็จะเปิดให้บริการเพียงแค่ สอง เดือนเท่านั้นครับหากฝ่าฝืนทำผิดระเบียบก็จะเพิกถอนใบสมาชิกเข้าร่วมกลุ่มคนขับรถต่อไปตลอดชีพนะครับซึ่งมั่นใจว่าจากนี้ไปจะไม่เกิดความสูญเสียขึ้นอีกเพราะทุกฝ่ายได้ร่วมมือกันในการแก้ปัญหาและเหตุที่เกิดขึ้นเป็นความประมาทส่วนตัวเท่านั้น รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับยังได้พูดคุยกับนักท่องเที่ยวที่ยืนยันว่าพอใจกับมาตรการในการจัดการจราจรและไม่ได้หวั่นเกรงกับปัญหาอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นด้วยศรัทธาในรอยพระพุทธบาทที่อยู่บนเขาคิชฌกูฏและขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายครับที่ช่วยในการอำนวยความสะดวก